ยุทธการเปิดหลุมตำรวจโยกบิ๊กรอยนั่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติบิ๊กจวบรอเสียบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเวลานี้รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำลังเดินหน้าตบหัวตบท้ายหน่วยงานความมั่นคงที่อยู่ในการดูแลของฝ่ายพลเรือนให้เข้าที่เข้าทางนายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้เดินทางไปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในในราชอาณาจักรหรือกอรมน.เพื่อหารือถึงการทำงานร่วมกันพร้อมกับยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีความคิดเลยนะที่จะยุบหน่วยงานนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะได้มีการเสนอร่างกฎหมายเพื่อยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็ตามจากกรอมน.ก็มาถึงสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ทุกสายตานี้จับจ้องไปที่การประชุมเพื่อแต่งตั้งเลขาธิการสมช.คนใหม่แทนพลเอกสุพจน์มาลานิยมที่เพิ่งเกษียณอายุราชการไปหมาดๆ 30 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งว่าที่เลขาธิการสมช.คนใหม่ก็ไม่ใช่ใครอื่นคือพลตำรวจเอกรอยอิงคะไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นเองตอนนี้คำถามที่น่าสนใจไม่น้อยว่าเหตุใดบิ๊กรอยถึงถูกย้ายข้ามห้วยมาจากรองผบ.ตร.มาเป็นเลขาธิการสมช.ปัจจุบันต้องยอมรับว่าการแต่งตั้งเลขาธิการสมช.ในครั้งนี้เป็นผลข้างเคียงมาจากการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งมีผลให้เกิดคลื่นใต้น้ำในวงการสีกากีพอสมควรด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงต้องจัดวางกำลังใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆเพื่อไม่ให้เกิดแรงกระเพื่อมเหมือนที่ผ่านมาอีกเพราะบิ๊กต่อเหลืออายุราชการในการทำงานไม่ถึง1 ปีจากเหตุการณ์ดังกล่าวการปฏิบัติที่เรียกกันในวงในว่าการเปิดหลุมจึงเกิดขึ้นเพื่อเปิดทางให้รองผบ.ตร.คนใหม่ขึ้นมาแทนคดีเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เมื่อใกล้ถึงเวลาที่บิ๊กต่อต้องลงจากตำแหน่งโดยนายพลที่เตรียมแต่งตัวเพื่อรับเก้าอี้รองผบ.ตร.ก็คือพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยผบ.ตร.นั่นเองชื่อของพลตำรวจโทประจวบยิ่งเฉิดฉายมากขึ้นเมื่อได้รับภารกิจจากผู้บังคับบัญชาให้ดูแลการรับตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางกลับมารับโทษตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองวันที่ 22 สิงหาคมที่ผ่านมาเก้าอี้รองผบ.ตร.ที่กำลังว่างลงหนึ่งตำแหน่งจึงกำลังเป็นของพลตำรวจโทประจวบเพื่อรอเวลาแต่งตัวสำหรับการขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนถัดไปดังนั้นเส้นทางของพลตำรวจโทประจวบกลับมาวิ่งวิ่งสดใสไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนวงการสีกากีนี้ฝ่าดงTEENว่ามันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆคุณผู้ชมคิดเหมือนฝ่าดงTEENกันบ้างหรือเปล่าล่ะครับ